สวัสดีค่ะ Smile Expert พิมวดารับสายยินดีให้บริการค่ะ
ผมกิตนะครับ ขอโทษนะครับ เราคุยกันแบบนี้ได้ไหมครับ พอดีผมกำลังรีบ ไม่ค่อยสะดวกนะครับ
ได้ค่ะ บริการนี้สามารถเลือกได้ตามความสะดวกเลยค่ะ
ผมอยากทำประกันนะครับ เพื่อตอบแทนใครสักคน
คุณกิตต้องการมอบผลประโยชน์ให้กับใครคะ
ทำให้คุณพ่อนะครับ ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ดีครับ ช่วงนี้เนี่ย ผมเหนื่อยมากจริงๆ ต้องเดินทางบ่อยๆ แถมงานที่ทำเนี่ย ก็ทั้งหนัก แล้วก็เสี่ยงด้วย จะทำยังไงได้ล่ะครับ ก็เราเนี่ยเป็นภาระเยอะนะครับ
ถ้ามีอะไรอยากแชร์หรือพูดคุย พิมรดายินดีรับฟังเสมอนะคะ
เรื่องเบี้ยประกันนะครับ ผมถามตรงๆเลยนะครับ แพงไหมครับ พอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ
เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ พิมรดาจะช่วยคุณกิตวิเคราะห์และแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของคุณกิตให้มากที่สุดค่ะ
วิดีโอคอลและได้เห็นรายละเอียดแบบนี้เคลียร์ดีนะครับ
ครั้งหน้าหากคุณกิตมีข้อกังวลหรือไม่สบายใจเกี่ยวกับประกันชีวิตหรือสุขภาพ สามารถวิดีโอคอลมาปรึกษากับทีม Smile Expert ได้ทุกเมื่อเลยนะคะ พวกเรายินดีให้บริการเสมอค่ะ พิมดารับรองว่าคุณกิตจะได้พบกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านการบริการและผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ที่มีคุณวุฒิและความชำนาญเฉพาะทาง พร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ ทั้งการวางแผน วิเคราะห์ และให้คำแนะนำเพื่อให้คุณกิตได้รับผลประโยชน์และการบริการที่ดีที่สุดค่ะ
วิดีโอคอลได้เห็นภาพแชร์หน้าจอเนี่ยก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น สะดวกจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการ สวัสดีค่ะ
บริการวิดีโอคอลอย่ากังวล ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง ซื้อประกันหรือใช้บริการหลังการขายก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว เข้าใจง่าย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ทันที การันตีโดยผู้ใช้บริการมากมาย เลือกใช้บริการวิดีโอคอลได้หลากหลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์เมืองไทยประกันชีวิต เอ็ม ที แอล Click Application เพราะความสุขคือทุกอย่างจากเมืองไทยประกันชีวิต